ปีดปาดโปดเห็ดเผาะพี่น้องมาใหม่ๆสดๆครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะโอ้ยมาอีกแล้วครับตลาดของปลาริมโขงวันนี้เริ่มต้นกันด้วย ปลาแดกแล้วก็เห็ดเผาะครับยาวๆบัดนี้โอ้ยเห็ดปวกครับเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดเผาะเห็ดเผาะโพดแล้วโพดแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อไปย่างตลาดของปลาริมโขงน้ำกันพี่น้อง เห็ดเผาะมาแล้ว เอายาวยาวบัดนี้โอ้สวัสดีอีกมื้อหนึงพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้คือเป็นฮ้อนๆเอาแท้แม่ค้าเอ๋ย มาฮ้อนแท้มื้อนี้ เอาปลาแดกให้แน่เริ่มต้นที่ปลาแดกก่อนนะครับวันนี้สวัสดีของป่าริมโขง อาหารป่าตามฤดูกาล นะครับนี่ปลาแดกหกปุกจ้ะ จัดมาตัวสวยๆอวบๆนี่เนาะปื๊ดโถ ปลาแดกมาก่อนเลย เริ่มต้นที่ปลาแดกวันนี้หกกระปุกเออนี่ก็สวยๆนะยายป๊าดงามๆเลยเอาแพ็คคู่แพ็คคู่ไปสิเลย เอาอีกสองโอเคหกกระปุกเริ่มต้นมา เปิดประเดิมมื้อนี้ครับปลาแดกพี่น้องสินค้าขายดีปลาแดกปลาน้ำโขง ปลาแดกตอนแห่งลุ่มน้ำโขงเขมราฐธานีพี่น้องเอ๋ยนี่สุดยอดเลย บาทนี้ พามาเบิ่งทั้งนี้ก่อนคุณนายเรากำลังเฮ็ดอีหยังเนาะทั้งนี้เนาะ กองจูนพูนนี่คือเห็ดปวกมันบ่ครับนั่น
แม่น
ปุ้ย
ส่งพัทยาเด้อมื้อนี้
ใส่ดอกงามๆส่งมาเบิ่งกันน่ะโชว์ให้เบิ่งในดอกงามๆใหญ่ๆน่ะมันคือเปิดโถ
มื้อนี้
บ่
ใส่เด้
ส่งลงพัทยาพุ่นบ่
จ้า
ป๊าด
นี่เด้
ป๊าดโถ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 ใส่เอามาโชว์จากดอกกันหน่อยป๊าดมาคือแข็งดีบ่คุณนาย
อุ้ยจับเบิ่ง
ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องครับดอกเห็ด ดอกเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับนี่ครับนี่ดอกตุ่มๆเลยครับนี่ ป๊าดโถเอาผู้ใดอยากได้สั่งมาพี่น้องครับสำหรับเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนบ้านเฮาพี่น้องแม่งแข้ง กะหลายคือเก่านะครับพี่น้องถุงละโลถุงละเครื่องโลแล้วแต่นะครับ ได้ละบ่ยายเออใส่รถให้ผมได้เด้อให้ผมสิไปแพ็คส่งเดี๋ยวนี้ละ นี่
ไปแม่ใหญ่ขวัญ
ปลาแดกได้แล้วนะครับต่อไปก็จะดูเป็นแมงแคงเป็นแม่เป้งดูให้พี่น้องก่อนไปเรื่อยๆนะครับเอาผ้าเบิงเลาะเบิงก่อนพูนะโอ้ยพูนะ
จ้าถุงละโล ขามัน
ปอดมาโพดให้พี่น้องดอกนี่ไหม โพดแล้วโพดแล้วดอกเดียวมันเป็นเครื่องโลละติน
แล้วบอกให้เพิ่นอยากนำแล้ว
มีแต่ดอกงามๆไหมคุณนาย ปอดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเด้อ ดอกใหญ่ๆสวยๆนะครับเนี่ยใครสนใจทักทายมาแต่ว่าล่างยากยาก
ล้างบ่ยากดอก
ผู้เฒ่าไหมผู้เฒ่าอยู่บ้านผมล่างยากยากว่านนี่ไหม
ผู้เฒ่าเฮ็ดละเอียดได้
เนี่ย โอ้ยคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก
เฮ็ดละเอียดล่ะ
ผักหวานพุ่นน่ะงามคือหยังนี่ อวยมาทางพี่ก่อนพี่น้องมาได้อวยมาเบิ่งเห็ดละโงกครับพี่น้องพุ่นน่ะปื๊ดโถ่ โอ้เพิ่นล่างไว้ก็มีตัวนี้ ล่างเห็ดหยังตัวนั้น โอ้อยู่ในกระมังล่างเห็ดปวกนี่บ่เอาเจาะไอ้แจ้น้อยๆนี่บ่โอ้ยเป็นกระทงก็มีพี่น้องครับ ป๊าดฮอดเดือน12แล้วตัวมีกระทงพร้อมนี่ <laughs> ฮอดแล้วฮอดแล้วเดี๋ยวสองมีกระทงพร้อมอันนี้เป็นเห็ดละโงกขาวครับพี่น้องเพิ่นล้างไว้เรียบร้อย นะครับเห็ดละโงกเห็ดละโงก นะครับใครสนใจก็ทักมาเห็ดละโงก ถ้าเป็นจังซี่ก็สิเป็น ดอกเหลืองมันสิมีหน่อยนะครับส่วนมากสิมีแต่เห็ดละโงกขาวสมากกลัว นะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจทักเข้ามาครับเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดปวก นะครับพี่น้องครับอยากได้หยังทักมาพี่น้องนะครับ แมงจีนูนจังซี่นะครับนี่แมงจีนูนของแม่เฒ่าข่อยเนี่ย กุจี เนี่ยกุจีอันนี้แมงจีนูนนะครับนี่พี่น้อง สดสดใส่น้ำแข็งไปกะ ใส่น้ำแข็งไปเฮากะนอกไปเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันก็สิตายใส่น้ำแข็งไปเฮากะนอก แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ขัวดอกพี่น้องสิส่งเลย นะครับเอามื้อนี้สิส่งเลยบ่ได้กลับเมื่อขัวเพราะว่ามันสวยแล้วขัวบ่ทันแล้วนะครับส่งเลยดีกว่ามื้อนี้นะครับ แหมจัดไปจัดไป โอ้ยฮ้อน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  เลาะมาเบิ่งทางผีก่อนพี่น้องข่อย พี่น้องพี่น้องปลาหลด ปลาหลดให้จักมัดนะ โอ้ยผู้ใดเนาะมาสร้างอยากได้ปลาหลดแท้เนาะ
เลือกเอาตัวงามๆเนี่ย
ใส่ตัวงามๆเรื่องให้ข่อยหน่อยติ
เออเลือก
ปลาหลดกับปลาแห้งบ่
ปลาแห้งหยัง
เนี่ยปลาแห้งในกองนึงนี่ เออกับปลาหลด นั่นละ เอาแยกกันก็ได้แยกถุงก็ได้ นี่เด้น้ำผึ้งเพิ่นถามมาน้ำผึ้งแท้บ่ อีแท้บ่อีแท้บ่เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์บ่เนี่ย น่ะแท้ตัวรับประกัน1,000%แม่นบ่
แม่น
น้ำผึ้งแท้เนาะ คันบ่แท้เนี่ยสิกลับมาคืนเด้อ <laughs> เอาขวดหนึ่งอ้ายเพิ่นสั่งมาเดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นน้ำผึ้งแท้เด้ออ้ายเด้อคันในเบิ่งคลิปนี้นะครับ รับประกันจากแม่ค้านะครับจ่าร้อยกับบ่ฮู้จักดอกแต่ว่าเพิ่นว่าแท้ก็แท้น้ำเพิ่นนั่นล่ะ นะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งมันสิมีอีหยังก็ขี้สมมันเนาะ ขี้ด่างสมมันนี่สิขึ้นลอยขึ้นมานี่นะครับมื้อนี้มี2ขวดครับพี่น้อง นะครับได้ขวดหนึงก็สิเหลือขวดหนึงส่วนตัวเบิดตลาดมี2ขวดนะเพิ่งมื้อนี้เอา ห่อยหน่อยเด้อ จ้ะโอเคครับได้ปลาแห้ง กับปลาหลดใช่ไหม
แม่น
แล้วก็เอาคนละถุงไหมคนละถุงเออคนละเจ้า แล้วก็น้ำผึ้งขวดหนึ่งนะครับโอ้ยปลาเสี่ยมไหม ปลาเสี่ยมนี่คือปลาเนื้ออ่อนคล้ายๆปลาดุกคล้ายๆปลากด นะครับแต่ว่าหางบ่แม่นปลากดแล้วก็บ่แม่นปลาดุก โอ้ยนี่คืองามแท้ ปลาโตใส่หน่อยๆแม่นบ่ แจ๋ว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 
ปลานางอย่าไปว่าปลา
คล้ายๆปลานาง
อันนี้มันมีเงียง
สวยสวยสวยนะครับปลาหลดก็เบิดแล้วตัวเมื่อวานน่ะบักหลายนึงไหม โอ้ยฮ้อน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 พี่น้องเอ้ย หนังเข้มก็มีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจ นะครับเห็ดปวกก็มีตัวอีแม่ข่อยมานี่ หนังเค็มเห็ดปวกบักหอยหน้า ใส่หล่อบักหอยนาโอ้ทั้งนี้เนาะบักหอยนาเนาะนี่ <laughs> อวยมาก่อนเดี๋ยวเราสิเอื้อนใส่อีกคือหมู่บ้าน <laughs>
ถือไม้ได้ถือไม้เนี่ย
บักหอยนาบักหอยนานี่เขาไม่หอยปังบ่นี่ปังหรือเชอรี่นี่
บ่หอยสูง
โอ้หอยโคง
แมน
ถ้าเป็นหอยเชอรี่มันจะมีลักยิ้มนะครับอันนี้ไม่มีลักยิ้ม เนาะหอยปังสีดากเง่า หอยปังสีดากเง่า
เอาแล้วจับหอยกูมึงก็ได้ถ้ามากูบ่จัก
แม่นบ่ปังบ่นี่
ฮะ
ปังนี่สีดากเง่าเลยเนาะ
แล้วจับหอยโขงว่าหันน่ะ
เอาโคงกับขี่กระต่ายต่างกันมองไดบ่นี่
ก็อันเดียวกันหั่นแหละอันนี้เด้หอยปังนี่ก้นแหลมๆเนี่ย
อ๋อหอยปังนี่ก้นแหลมๆ แต่ว่าหอยอันเชอรี่มันสิมีลักยิ้มเนาะ
เปลือกบาง
เปลือกบางมีลักยิ้มอันนี้บักหอยนาหรือว่าหอยขี้กระต่ายนะครับในประเทศเป็นถุงไว้นะครับพี่น้องนะครับ
อันนี้แม่
อีหยังน่ะโยเงียโยเงียอยู่นี่กุจี อ๋อกุจีกุจีกุจี
แม่
โอ้ยเบิดตลาดมีเห็ดเผิงอยู่จานเดียว
เขาไปเบิดเลยเด้
ก็จะไปเบิดแล้วเนาะเอาดอกกระเจียวบักบวบ ไปเลาะต่อพี่น้องเฮาบัดนี้เอาอวยมาทางนี่ซอยพี่น้องก่อนจักมัดก่อน เห็นแล้วเอา อุ้ยมัดหนึ่งนี่จักตัวเลยนะภายในนี่
โอ้ยย่อยสุด
คืองามเถอะ
น้ำมันไผ่มันย่อย
น้ำมันไผ่ย่อยห่อกระดาษให้นะ พี่น้อง ห่อกระดาษให้นะเด้อ มัดหนึ่งมีจักไม้นี่พี่น้อง1 2 3 4 5 5 6ไม้พี่น้องครับ นะครับปลาย้อนพอดีพี่เพิ่นสั่งมา มัดหนึ่งเพิ่นว่า ปลาย้อนเนี่ยบ่ได้หยังดอกอันส่งให้ซื่อๆนะครับส่งให้ทีมงาน พี่น้องป้องปลายซื่อๆดอก อู้ยน้ำมันแม่คือโพดแต่ว่า เอาไปปลาย้อนห่อให้นะ ได้แล้วบัดนี้สิไปเบิ่งแม่จีนูนบัดนี้ ปลาย้อนปลาย้อนนะครับปลาน้ำโขงปลาย้อนปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนซึ่งไม่มีเกล็ดนะครับ แม่เป้งก็มีนะพี่น้องเด้อเอาจวดจ้าด ไปเบิ่งแมงจีนูนก่อนบาดนี่ขออนุญาตนะครับ นี่มาแล้วครับพี่น้องบาดนี้เอาแมงจีนูนให้เพิ่นก่อนเฮาขันเอาใส่ถังน้ำแข็งไป แบบนี้บ่เป็นหยังเนาะฮอดพุ่นบ่เน่าดอกเนาะ เอาคุณนายเอาจัดไป3ถุง โอ้ยบอกหอยหน้าซะมางามแต่นี่ โคตรแท้บอกหอยหน้านี่ งามงามงามหอยขี้กระต่ายหอยหน้า เอาแมงจีนูนได้แล้วต่อไปอะไรบัดนี้เดี๋ยวไปเดินดูอีกก่อน เขียดโม้เหรอคะป้าท้องขาวพินพันวันอยู่พี่น้องแม่ไข่ตัวนั้น เขียดโม้แม่ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ยป้าโตเอียดเปียดอาดปาดอยู่ไปหมกเนาะ ไปหมกไปออมได้การเลยนะครับเขียดโม้ เอาแมงจีนูนได้แล้วเนาะเดี๋ยวมาจ่ายเงินเอาไปนี่ก็ได้ฝากนะเด้อขอไปเบิ่งกันทางหน้าก่อน บักหอยพุ่นน่ะพ่นสีใส่บับอยู่ในบักหอยหน้าพุ่นนี่ มาแล้วบาดนี้แมงแข้งพี่น้องครับแมงแข้งน้อยแต่ว่าบ่ได้ขัวเด้อนะครับมันขัวบ่ทันอีหลีมื้อนี้นะครับขอโทษขอไปพี่น้องส่งไปเพราะเฮามีน้ำแข็งอยู่ดอกนะครับไปฮอดพุ่นให้พี่น้องขัวเอานะครับเอาอันนี้ถุงละโลบ่คุณนาย
จ้า
เอาจังซี่เอาแบ่งครึ่งเอาเฮ็ดถุงละครึ่งโลเพราะว่าเพิ่นสั่งมา2เจ้าเจ้าละครึ่งโล
จ้าจัดให้
นะครับขอบคุณครับจัดไปจัดไป นี่อ้าวอวยมาทางไหนพี่น้องครับบาทนี่ได้แล้วครับแม่เป้งเนาะแม่เนาะถุงละครึ่งโลเป็นบ่เนี่ย คุณแม่ทำให้เนี่ย ถุงละครึ่งโลถูกไหมรวมแล้วเป็นโลหนึ่งเนาะโอเคครับได้แล้วครับพี่น้องบาทนี้แม่เป้งเนี่ยครับ1 กิโลเพราะว่ามันเป็น2 ถุงถุงละครึ่งโลจัดไปแม่เป้งนะครับอ้าวรอรับเด้อบ่ท่านในขัวเด้อแม่เป้งบ่ท่านในขัวยังไตอยู่เมื่อวานจะไปขัวเอานะครับ เอาหลังจากได้เมี่ยง แม่เป้งแล้วครับมาเบิ่งเห็ดผึ่งมาแต่ไสบาทนี่คือหลุดมาแต่ไสอีกเห็ดผึ่งว่ามันมี ถุงเดียวโอ้เห็ดผึ่งก็มีอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าก็มีเป็นบางมือเด้อ เห็ดผึ่งครับพี่น้องเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง ได้มา3 ถุงนี่ติมื้อเนี่ยหรือได้หลายกว่านี้บ่ โอ้เมื่อหน้าเทื่อเพิ่นสั่งเฮ็ดจังไดกันมันสิมีให้บ่เนาะไม่เนาะ
บ่คือ
โมบ่คือเนาะเออ อันนี้ยังห้างมิม
แม่นค่ะ
โอ้ยมาเป็นตะหวานแต่พี่น้องผู้ใดมาของหวานนี่โอ้คิดปล่อยอีพอแหลมเด้นี่ บายเข่าตู้ไหวเราได้อีพอแหลมนี่ ห้างมิมห้างมิมเอ้า เดี๋ยวสิอวยมาปิดคลิปเราได้บาทในฮอดพี่เราได้บาทในฮอดใส่ละว่างั้น เขียดแหงเออลืมเขียดแหงพี่น้องครับผู้ใดสนใจ เอาโปรโมทและโฆษณาให้เพื่อนอีกจักรอบก่อนเขียดแหงเนี่ยครับแม่ค้าก็แหงๆนี่ล่ะคือกันกับเขียดนี่ล่ะ <laughs> เขียดแหงพี่น้องครับเป็นเขียดอีโม นะครับแม่ไข่นะครับเนี่ย ไข่เขียดด้วยครับนี่บ่แม่นหมากอัน บ่แม่นหมากม่อนนี่เนี่ย ไข่เขียดไข่เขียดพี่น้องครับเขียดอีโมเอา โอเค ขออนุญาตจบคลิปแล้วก่อนบัดนี้ฮอดแล้วเหงื่อแตกแล้วพี่น้องจะได้ไปส่งของแล้วบัดนี้สวยแล้วย่านบ่ทันการทันงาน โอ้สวรรค์ไตเห็ดปวกนี่ล่ะโพดหลายมื้อนี่ โก้โก้โก้ เอาโอเคครับได้แล้วเนาะไม่แข้งผมเนาะ หัดไป หัดถุงเรียบร้อยเนาะปลาแดกครบแม่แข้งครบ แม่เป้งได้ครบไปจวดแมงจีนูนโอเคครบหมดแล้วไปบัดนี้ยาว จวดจัดฟาดบึ้มเลยบัดนี้ครบหมดแล้วบัดนี้
แกงล่างเรียบร้อย คนบ่มีสิย่างขายของ